อู มี อันนี้ อู มี อู มี ไม่อุ้มแล้ว เออ อู มี อืม อู มี อู มี อืม เน่เน่ อันนี้ครับ ครับลูก
ดูทางช่วยดูทางหน่อย
โอ้โห
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทางนี้ อะไรเหรอ กำลังดูวิวอยู่ครับ เดนิสเก้าเดือนแล้วนะ เก้าเดือนแล้วนะ ดีใจไหม ดีใจไหมครับ ดีใจไหม เก้าเดือนไหม โอ้เก้าเดือนแล้ว วันนี้เดนิสจะไปฉีดวัคซีนนะครับ กี่เข็มลูก ไม่แน่ใจเหมือนกัน จำไม่ได้แล้วว่าหนึ่งเข็มหรือสองเข็ม ตอนนี้เราออกมาตอนบ่ายสองยี่สิบสองนาที ในรถมีใครบ้างลูก ในรถมีดานี่ มีอุมี มีใครเนเน่ เนเน่อยู่ไหนครับ นี่ไง เนเน่ แล้วก็มีอาบ้า บ้าขับรถเหมือนเดิม นี่ครับ ง่วงนอนแน่เลย ไป Let's go เอา
กินดิ
เอาชอบ
นอน
ทำปากอะไรของเรนนี่นะ
ปูนปูน ปูนปูนอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่
ฮะ
ถ่ายวิดีโออยู่น่ารักเกิน
นอนตรงนี้ดิ ขาเนี่ยยกมาอีก เออ ทางนี้ด้วย
ปู โอ้ โอ้ขับรถเหรอ ปุ้ง ดูทางด้วยสิครับ ขับรถแล้วก้มหน้าได้เหรอ
นอนรับรับ
ตื่นขับรถแล้วตื่นด้วย โอ้ อ่าได้ครับ บอน ขับรถแล้ว ไปเลย ปีน ปีนไหนปีนปีนหน่อยปีนปีน ปีนปีนออน ออน ออน อันนี้ครับ อันนี้ครับ ขับไปเลย ขับไปเลย พี่นิด ขับไปเลยลูก ไปเลยลูก วุน วุน นี่ไง นิด ดานิดครับ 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 อาบิ๊กจริง อาจริง อา จริง อาจริง อา จริง โอ้ยอา จริง อา จริง อันนี้ครับทางนี้ลูก โอน โอน จริงบรีนบรีน บายบาย ได้ไหม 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 นี่ทำแบบนี้ เออนั่นแหละอันนั้นแหละ ได้ไหม ดานิช ได้ไหม เอาไปเลย วืน ดานิช ดานิช
ตรงนี้อยู่ที่เก้าเดือน
ครับ
มันจะปีแค่เป็นเปล่าปีตัวเท่าไหร่อ๋อปีบนตัวให้แล้วใช่ไหม ใช่ไหม กินของชิ้นเล็กๆก็ได้ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
ครับ
แต่ลองจับนอนคว่ำดิจะได้แม่ตรวจเองเลย
ทำยังไงคะ อะไรนะ บ้าเหรอ อา บ้า อาอะไร อา บ้า เล่นกับบ้าอีกทีสิลูก อา บ้า อาบ้า อาอะไร อา อา จะออกแล้วลูกนิดเดียว อาเลยนะ เอาพูดอึ นี่นี่ก็ไม่เออขึ้นมา อา บะ อาบะ นี่คือผลของ หลังหลังจากฉีดวัคซีนเสร็จแล้ว เมื่อกี้ตอนฉีดวัคซีนเป็นยังไงบ้างใน แหว แหว ตั้งแต่เริ่มถอดกางเกงเท่านั้นแหละ แหว อยู่นิ่งๆไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเขินเลย ตัวอุ่นๆนี่นะ
มีไหมนะ
อาปาก แบบนี้เหรอ ดานิชเก้าเดือนสิบเอ็ดวัน ไหนลูก ดูที่ฉีดวัคซีน